ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 26 มกราคม วันนี้ คือคุณนะ เหมือนแบบว่าลอยตัวอิสระจากปัญหาทุกเรื่อง มันอาจจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น ปัญหาอะไรหรอที่เขามีอะไรกัน ไม่รู้อะไม่รับรู้ด้วยนะ <laughs> ฉันขอ สร้างเนื้อสร้างตัว ถึงสมัยก่อนปัญหานั้นอาจจะทำให้คุณต้องเหมือนมาคนมาเริ่มต้นใหม่ เหมือนเด็กที่ถือเหรียญแต่ คุณมีความพยายาม เหมือนคนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ออกเดินทางมีอิสระมีชีวิตใหม่เลยอะ ไม่ว่า แฮปปี้ไม่รู้นะว่าทุกคนเจออะไรมาแต่แฮปปี้ขอบอกได้ว่าทุกคนเก่งมาก ขอให้กำลังใจ ที่ฝ่าฟันอุปสรรคที่มาได้ ที่มีการแบบว่า โอ๊ยการทะเลาะเบาะแว้งหรืออุปสรรคหรือการไม่เข้าใจ บางคนก็อาจจะไม่ได้ทะเลาะแต่ อยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ อยู่ตรงนั้นมันไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าเรื่องความรักการเงินการงาน คุณเลือกออกมาแม้ว่า ข้างหน้าจะเป็นไรดูเดอะฟูเขาไปแบบเขาไม่รู้สึกอะไร เขา ขอแค่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ The Fool สำหรับแฮปปี้รู้สึกว่าแฮปปี้ เป็นไพ่ที่ดี The Fool คือการได้ทำตามใจตัวเอง การได้มีชีวิตของตัวเอง การได้สร้างตัวของตัวเอง ได้มีเงินของตัวเอง หรือ ได้รับความยุติธรรม ซึ่งความยุติธรรมอันนี้ พอคุณ ได้เริ่มให้ความยุติธรรมแก่ตนเอง ไม่ทนอยู่ในปัญหาที่ toxic ไม่ทนอยู่ในที่ที่เขามีความยุ่งเหยิง ไม่ทนอยู่ในที่ที่แบบมันไม่ใช่อีกต่อไป คุณเลือกที่จะเดินออกมาแบบ The Fool หลังจากนั้นที่คุณเลือก คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งอยู่ดีๆ ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ความยุติธรรมคุณ คือบุคคลหนึ่งอาจจะเป็น ผู้หญิงใจดี คนในครอบครัวก็ได้ หัวหน้างาน หรือใครก็ได้ที่เขา เนี่ยเป็นผู้หญิงใจดีมีเมตตา เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่มันขึ้นผู้หญิงเนาะ แต่มีแบบ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมีความรักแบบลักษณะความเป็นคนมีเมตตาใจดี เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จะมีคนมามอบความยุติธรรมให้แล้วนะคะ เพราะมันเริ่มจากคุณรักตัวเอง ให้ความยุติธรรมแก่ตนเอง ไม่ไปวน เสียพลังงานไม่ดีกับปัญหาต่างๆ คุณเลือกที่จะมุ่งหน้าเดินต่อ จำไว้ว่า หลักเดิมสโลแกนเดิม คิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองเนาะเห็นที่แฮปปี้เคยบอก นั่นแหละ หลังจากนั้นคุณจะได้ อิสระ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหมาย แต่ บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความพยายามในทางที่ดีนะ มาฟังวันนี้ ถ้า คิดดีทำดีพูดดีแล้ว ขอให้ทำต่อไป ไม่เบียดเบียนใครอยู่แล้ว ทำต่อไป และต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง ทำตัวเองให้มีพลังงานที่ดี มีความสุข ทำต่อไป ด้วยความพยายามมุ่งมั่นอดทน คุณจะได้เห็นผลแน่ๆนะ อย่าเพิ่งไปเรียกร้องเวลาว่าเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ดีกำลังมาแน่นอน just stick ขึ้นแล้ว นะ คุณทำดีมาก็ได้ดีแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ